สมัยก่อนเนี่ย มันจะไม่รู้ว่าหนทางอยู่ตรงไหน เขาก็เลยให้มีการปลูกต้นไม้เพื่อเป็นสัญลักษณ์เขาเรียกว่าไม้หมายทาง จากเชียงใหม่ถึงลำพูนให้ปลูกต้นยางนา
มันเป็นมรดกที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ก่อตั้งเชียงใหม่อะค่ะ มันมีประวัติศาสตร์ มันมีวัฒนธรรม มันมีความเชื่อหลาย ๆ อย่างที่ผูกพันและฝังรากเข้าไปในวิถีชีวิตของคนไปแล้ว เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทุก ๆ คนในจังหวัดเชียงใหม่ มดงานก็คือเป็นชื่อทีมของเรานี่แหละค่ะ ก็เหมือนแบบเป็นมดตัวเล็ก ๆ ที่ช่วยกันทำงาน
พวกเราทำเป็นโครงการอนุรักษ์ต้นยางนาครับผม
อยากจะอนุรักษ์ให้อยู่คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ไปนานๆนะคะ
ซึ่งตอนแรกเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยแบบเราจะทำโครงการนี้ได้จริงๆเหรอแค่3คนเองกับถนนที่มีต้นยางพันกว่าต้น
ทีมมดงานของพวกเราก็จะมี Facebook ก็จะเชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเข้ามา
แล้วเขาก็ไปชวนกันต่อต่อต่อจนเครือข่ายของเราเนี่ยมีประมาณเกือบ100คนเลยค่ะ ช่วงแรกเนี่ยต้องยอมรับเลยว่ายาก ทุกคนเนี่ยคือไม่มีประสบการณ์ในการทำโครงการมาก่อน เราจะต้องมีการเรียนรู้ด้วยกันใหม่
แล้วก็มีอาจารย์ให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพต้นยาง ดูแลต้นยางทำยังไง
ปัญหานะตอนนี้ก็คือกิ่งค่ะ คือเขาอายุเยอะ ประกอบกับสุขภาพของยางนาไม่ค่อยดีสาเหตุก็เนื่องจากคนลุกล้ำนั่นแหละ ความเจริญเข้ามา ถนนก็ทาทับทุกปี ทุกปี ทุกปี รากก็ไม่สามารถที่จะรับน้ำรับอาหารได้เต็มที่ สารอาหารขึ้นไปเลี้ยงก็ไม่เพียงพอมันก็จะอ่อนแอ กิ่งของต้นยางก็จะตกใส่บ้านหลังคาบ้าน
ถนนเส้นนี้มีความขัดแย้งกันมายาวนาน เขาอยากจะตัดเพราะว่ามันมากีดขวางการจอดรถหรือว่าในการทำมาหากินของเขา บางครั้งเราลงพื้นที่เราจะมีความขัดแย้งนิดนึง คือเราก็ต้องมีการอธิบายให้เข้าใจก่อนว่าเราเนี่ยมาเพื่อมาดูแลสุขภาพนะ เราไม่ได้มาทำอะไร มันทำให้ลดอุบัติเหตุ ลดการกิ่งหักความเสียหายในอนาคตนะคะอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจเรามากขึ้น แล้วก็ทำให้เขาเห็นว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์ทั้งกับเขาเองแล้วก็กับทั้งส่วนรวมเนี่ยค่ะ
ดีใจค่ะที่มีเด็กกลุ่มนี้เข้ามาสนใจแล้วจะช่วยแตะมือ ผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลายก็ป้านี่ชอบใจมากเลยที่เป็นทีมอสยที่อยู่ในพื้นที่นะคะ
บางท่านที่ทราบว่าเด็กจะลงพื้นที่นะคะ ก็จะให้น้ำให้อาหารเป็นจิตบริสุทธิ์จริง ๆ ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเขามีการสืบต่อจากรุ่นสู่รุ่น
โครงการที่เราจะทำต่อนะคะก็จะมีการทำ QR code คนในละแวกนี้หรือว่าคนที่ผ่านมาค่ะสามารถมาเช็คสุขภาพต้นยางนาได้ว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้ต้นยางนาต้นนี้เป็นยังไงบ้าง
จะส่งเสริมทำให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สร้างรายได้อีกที่หนึ่งให้กับประเทศไทยได้เลยค่ะ เห็นมาตั้งแต่เด็กแต่น้อยแบบขับรถผ่านไปผ่านมาก็เห็นคุณปู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะดูแลท่าน
ส่วนตัวก็รู้สึกผูกพัน ไม่อยากให้มันหายไป
เราจะปกป้องแล้วก็พิทักษ์สืบสานต่อเป็นรุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยๆค่ะ
ขอขอบคุณโครงการเด็กอวดทำดีที่มอบโอกาสนะคะ ให้เราได้ทำโครงการร่วมใจช่วยต้นยางนาของเราให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้ คือบางทีเนี่ยอาจจะมีคนที่มี passion เหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง เราก็เหมือนเป็นจุดเล็ก ๆ ที่เริ่มต้นให้เขา เขาเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญ มันก็จะทำให้โครงการเนี่ยค่ะอยู่ยั่งยืน